สวัสดีครับด็อกเตอร์บ้านๆพระเครื่องพระสะสม วันนี้ผมก็มี พระเครื่องพระสะสมมาให้ชมอีกนะครับ วันนี้ผมมี พระอาจารย์บุญเรืองสิริปุญโญ จังหวัดนครพนมนะครับ หลังพ่อแก่นะครับด้านหน้า สภาพเก่ามาก ไม่ชัดนะครับ ชัดเท่าไหร่ ชัดกัน หลังพ่อแก่นี่ เก่ามากๆนะ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะเอาลง ในวันต่อๆไป สำหรับวันนี้ ด็อกเตอร์บ้านๆพระเครื่องพระสะสมขอลาไปก่อน สวัสดีครับขอบคุณครับ